รถบรรทุกนำน้ำมันที่เหลือจากการวิ่งขนส่งสินค้าไปขายให้กับผู้รับซื้อ รู้จักกันในนามของคอกรับซื้อน้ำมันค่ะ คนงานก็จะดูดน้ำมันที่ค้างถังน้ำมันใส่รถ ใส่ น้ำมันของรถนะคะ ใส่ในแกลลอนน้ำมันที่เตรียมไว้ จุดรับซื้อนี้อยู่บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร ในพื้นที่ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าว ThaiPBS พบว่ารถบรรทุกแต่ละคันจะขายน้ำมันในราคาลิตรละ ยี่สิบห้า บาท เจ้าของคอกน้ำมันจะเอาไปขายต่อลิตรละ ยี่สิบเจ็ด บาทให้กับรถกระบะและเกษตรกรที่นำไปใช้กับเครื่องจักรทางการเกษตร รู้จักกันในนามน้ำมันหมูถังค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่าช่วงกลางคืน คอกน้ำมันเถื่อนก็จะติดตั้งดวงไฟสีแดงเป็นจุดสังเกตให้กับคนขับรถบรรทุกได้รู้ว่ายังมีการเปิดรับซื้อน้ำมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำมาแล้วหลายปีไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบค่ะ ขณะที่ชาวนาในตำบลดงกลางอำเภอเมืองพิจิตรก็ต้องเร่งสูบน้ำจากคลองชลประทานเข้านาเก็บกักน้ำไว้ใช้ รวมทั้งเตรียมเงินสำรองสำหรับซื้อน้ำมันดีเซลไว้อีกพันลิตร ก่อนที่ราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากรัฐบาลจะลดการอุดหนุนราคาในเดือนพฤษภาคม
ไว้เยอะไหม
ตุนไว้ห้าถัง
ห้าถัง กลัวอะไรวันที่หนึ่งก็ขึ้นน่ะเหรอ
ก็กลัวจะขึ้น
อืมแต่ว่าต้องขึ้นแน่เลยนะ
ไม่ไหวอ่ะ
อืม
ขึ้นแพง ทำก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่แต่ก็อาชีพนี้ก็ต้องทำ
อืม อยากให้เขาช่วยยังไงบ้างอะ
อืมก็อยากให้ช่วยแหละ มีทางไหนที่จะช่วยเหลือมั่งอ่ะ
อืม อืมตอนนี้เรามองว่าอะไรก็ขึ้นหมดปุ๋ยอะไรก็ขึ้นเหรอ
ใช่ปุ๋ยก็แพง
อืมมันสวนทางกับราคาข้าวเหรอ
เนาะราคาข้าวเราตั้งราคาเองไม่ได้
อืม
น้ำมันดีเซลยังเป็นน้ำมันที่ชาวนาส่วนใหญ่ใช้ในการทำการเกษตรนะคะ แต่ว่าอย่างที่รู้ว่าราคาก็เพิ่มสูงขึ้น ชาวนาบางส่วนเขาเริ่มหันไปใช้พลังงานทางเลือกกันบ้างแล้ว อย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะลดต้นทุนค่ะ